สวัสดีนะคะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการเรียนการสอนในวิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่อง การใช้ทัศนธาตุในงานศิลปะ ในรูปภาพผลไม้ Fruit ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการทำงานกันเลยค่ะ อย่างแรกกระดาษ A4 ดินสอ ยางลบ ปากกาลูกลื่น สีไม้ Vocabulary คำศัพท์ศิลปะในบทเรียน Repeat after me and spell. Number 1 Drawing D R A W I N G Drawing การวาดภาพ Number 2 Shape and form S H A P E shape A N D and F O R M form shape and form รูปร่างรูปทรง Number 3 Color C O L O R color สี Number 4 Design D E S I G N design การออกแบบ Number 5 Linear L I N E A R linear ลายเส้น Introduction คำชี้แจง Repeat after me. Draw picture of fruit. ให้นักเรียนวาดภาพรูปผลไม้ โดยใช้หลักทัศนธาตุในการสร้างสรรค์ผลงาน พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามตามตัวอย่าง ค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนการสอนในวิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ นักเรียนคะจากคลิปการสอนที่คุณครูได้สอนนักเรียนไปแล้วในเรื่องของหลักการตัดภาพนะคะ และเรื่องของทัศนศิลป์ ในหัวข้อที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะมีอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของทัศนธาตุ ทัศนธาตุประกอบไปด้วยจุดนะคะ เส้น สี น้ำหนัก พื้นผิว ที่ว่าง นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ วันนี้นะคะครูจะนำหลักของทัศนธาตุมาสร้างเป็นผลงานศิลปะ 1 ชิ้นนะคะ โดยจะให้นักเรียนนำทัศนธาตุต่างๆ มาสร้างสรรค์ผลงานตามขั้นตอนนะคะ ที่คุณครูจะพานักเรียนทำก่อนอื่นเลยนะคะ ในการเรียนเราจะต้องมีอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กระดาษนะคะ paper ตามด้วยดินสอนะคะ pencil สำหรับสเก็ตภาพนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการตีกรอบงานนะคะ ruler นะคะ ตามด้วยยางลบนะคะ eraser นะคะ และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปากกาตัดเส้นหรือปากกาลูกลื่นนะคะ ballpoint pen นะคะ นักเรียนสามารถจะใช้ได้ทั้งหมด 3 สีนะคะ แล้วแต่ความสะดวก และตามด้วยปากกานะคะ ที่ใช้ในการตกแต่งภาพหรือใช้ตัดเส้นนั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญสำหรับการทำงานนี้ให้สวยงามนะคะ ได้แก่ Color นะคะนี่คืออุปกรณ์ในการทำงานของเรานะคะเอาละค่ะ ต่อมามาดูขั้นตอนในการทำงานกันนะคะ เมื่อเราเตรียมพร้อมนะคะ กระดาษเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานนะคะ ขั้นตอนในการทำงานให้นักเรียนดูตามภาพนะคะ เราจะตีกรอบงานทุกด้านด้านละประมาณ 1 เซนนะคะ และส่วนด้านล่างนักเรียนดูค่ะ คุณครูจะใช้ประมาณ 1 ไม้บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนตีเพื่อที่เราจะเว้นช่องว่างเอาไว้ในการเขียนเรื่องราวหรือภาพที่เราจะวาดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราเตรียมกระดาษเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูขั้นตอนในการทำงานนะคะ เราจะเริ่มจากสัปดาห์ที่นะคะ ให้นักเรียนเขียนไว้ที่มุมซ้ายมือนะคะ สัปดาห์ที่เท่าไหร่ที่เราเรียนให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงไปนะคะ ตามด้วยวันที่ที่เราเรียนนะคะ เราเรียนวันที่เท่าไหร่นะคะ เดือนที่ 8 พ.ศ. 2564 ให้นักเรียนเขียนย่อตามตัวอย่างนะคะ ต่อมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างที่คุณครูให้นักเรียนตีไว้ ให้เขียนชื่อเรื่องสำหรับการเรียนในครั้งนี้นะคะ การใช้ทัศนธาตุในงานศิลปะ วงเล็บ ภาพที่เราจะวาดวันนี้นะคะ เป็นภาพผลไม้นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ผลไม้คือ fruits นะคะ spell F R U I T fruit นะคะ ผลไม้ นักเรียนเขียนให้ครบตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ทุกครั้งในงานนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้กรอกคะแนนนะคะ ให้คะแนนนักเรียนได้ถูกต้อง เรียบร้อยนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการทำงาน โอเคค่ะ ต่อมาเราจะเข้าสู่เรื่องของการวาดภาพกันเลยนะคะ นักเรียนคะวันนี้เราจะนำรูปร่างรูปทรงที่เราเรียนไปแล้ว รูปร่างคือ shape รูปทรงคือ form นะคะ เราจะพูดว่า shape and form รูปร่างและรูปทรง รูปร่างและรูปทรงแรกที่เราจะใช้นะคะ นักเรียนเรานึกถึงภาชนะหรือสิ่งที่เรานำมาใส่ผลไม้ของเรานะคะ อาจจะเป็นตะกร้า อาจจะเป็นพาน อาจจะเป็นถาด แล้วแต่รูปทรงที่เราจะนำมาดีไซน์นะคะสำหรับวันนี้ครูขอเป็นตะกร้าใส่ผลไม้นะคะ รูปทรงของตะกร้าใส่ผลไม้จะมีลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูทาพีเซียมนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ step แรกนะคะ เราสร้างภาพ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมู นักเรียนสเก็ตนะคะเบาๆด้วยดินสอนะคะ ตามด้วยส่วนที่เป็นขอบนะคะนักเรียนดูนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle นะคะ ต่อมาส่วนที่เป็นฐานก็เช่นกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมาค่ะ เมื่อเราได้โครงสร้างของภาชนะที่เราจะใส่ผลไม้เรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มสเก็ตภาพผลไม้นะคะ นักเรียนครับผลไม้มีหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น orange ส้มนะคะ grape องุ่น สตรอเบอรี่นะคะ หรือจะเป็น pineapple นะคะ หรืออาจจะเป็น mango นะคะ และก็อาจจะเป็น rose apple ก็ได้นะคะเอาละค่ะครูจะเริ่มสเก็ตนะคะเริ่มจาก orange นะคะ ส้ม ส้มเป็น circle นั่นเองค่ะ นักเรียนวาดง่ายๆนะคะ เป็น circle วงกลมนะคะ ต่อไปเป็น strawberry นะคะ strawberry ลักษณะจะเป็นแบบนี้นักเรียนใส่นะคะลวดลายนะคะสเก็ตส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเส้นโค้งนะคะ เป็น curve line นักเรียนจะใส่กี่ชนิดก็ได้นะคะ ดูตามความเหมาะสมในเรื่องของจัดองค์ประกอบนี่เป็นแอปเปิลนะคะต่อไปเป็น pineapple ค่ะ เราสเก็ตไว้ก่อนนะคะ เก็บรายละเอียดของภาพที่เราต้องการจะ นำมาใส่ในตะกร้าผลไม้ของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะใช้วิธีการตัดเส้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนดูเกรฟนะคะ จะมี ลักษณะของก้านนะคะ หรือที่เราเรียกว่า เป็น ก้านของ องุ่นนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ องุ่นจะอยู่เป็นกลุ่มนะคะ เป็น พวงนะคะ ก็คือ bunch นะคะ bunch แปลว่ากลุ่มพวงนะคะ หรือกำ เอาละค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ผลไม้แล้ว คุณครูจะเก็บรายละเอียดของตะกร้าให้นักเรียนดูนะคะ ลวดลายในตะกร้าเนี่ย เราอาจจะวาดเป็นภาพหรือจะใส่เป็นลวดลายแล้วแต่ ไอเดียได้นะคะ ของคุณครูขอเป็น ลวดลายนะคะ เราจะใช้ลายเส้นในทัศนธาตุนะคะ ตอนนี้เรากำลังใช้รูปร่างรูปทรงและลายเส้นอยู่ เส้นมีหลายอย่างเลยนะคะ เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นเฉียง เส้นทแยง นักเรียนใช้ได้หมดนะคะ อันนี้เรื่องของจินตนาการแล้วแต่เลย เอาละค่ะ ตอนนี้ คุณครูเก็บรายละเอียดของ ตะกร้านะคะ หรือภาชนะที่เราสามารถนำมา ใส่ผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ภาพที่ได้นะคะ เราจะได้ตะกร้าใส่ผลไม้ นะคะ สวยงาม นักเรียนคะ เรื่องของรูปทรงตะกร้าหรือภาชนะที่เรานำมาใส่มีหลายรูปทรงนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นรูปร่างรูปทรงแบบอื่นได้หรือไม่นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยในเรื่องของการสเก็ตแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราสเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะคะ ตกแต่ง background นะคะ background คือพื้นหลังนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าตอนนี้ภาพที่เราเห็นอยู่ เรายังไม่มี background พื้นหลัง ครูจะให้นักเรียนใช้หลักทัศนธาตุนะคะ อาจจะเป็นเส้น นะคะ อาจจะเป็น จุด หรืออาจจะเป็นน้ำหนัก นะคะนำมาใช้ในการสร้าง background ดังตัวอย่างนะคะ ตอนนี้คุณครูจะตัดเส้นแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูภาพที่ เราวาดเสร็จเรียบร้อย ค่ะ ตอนนี้เราได้ภาพสมบูรณ์แล้วนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรื่อง background นะคะ ให้นักเรียนสร้างพื้นนะคะ เมื่อเรามีวัตถุวางเราจะต้องมีพื้นค่ะนักเรียน ตอนนี้เราแบ่งส่วนได้2ส่วนนะคะ ส่วนล่างเราเรียกว่าพื้นนะคะ สำหรับรองรับวัตถุที่ ตั้งอยู่นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็น background ที่อยู่ด้านหลังของภาพ นักเรียนสามารถนำเส้นมาตกแต่งได้นะคะ เราจะไม่มีพื้นที่ว่าง ที่โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนำ ลวดลายนะคะ มาตกแต่ง ตามที่คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นแบบที่คุณครู ออกแบบ นะคะ ให้นักเรียนดูเป็น example นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนทำนักเรียนอาจจะออกแบบหรือดีไซน์ที่แตกต่างจากครูได้นะคะ เริ่มจากเส้นที่เราเรียนไปแล้วมีเส้นอะไรบ้างคะ เส้นตรง เส้นตรงแนวตั้ง นะคะ vertical line หรืออาจจะเป็น diagonal นะคะ คือเส้นเฉียงเส้นทแยง เห็นไหมคะนักเรียนเราสามารถนำมาใช้ในงานนะคะ ต่อไปมีเส้นอะไรอีกคะ ตอนนี้คุณครูใช้ diagonal แล้วนะคะ ใช้ เส้นตรงแนวตั้งแล้ว ต่อมาอาจจะเป็นเส้น curve line ค่ะ เส้นโค้ง นะคะ เราใช้จินตนาการของเราแบบฟรีสไตล์เลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ นี้เป็นตัวอย่างในการสร้าง background พื้นหลังนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูจะมีตัวอย่างผลงานให้นักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างของการสร้าง background พื้นหลังที่เราสามารถ นำมาใช้ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเราวาดภาพนะคะ ผลไม้ที่อยู่ในภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นหลังหรือ background หลังเราสามารถใช้ลายเส้น ตกแต่งได้ตามภาพที่นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ เห็นไหมคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของเส้นต่างๆแล้วยังมีเรื่องของน้ำหนักเพิ่มเข้ามานะคะ จะมีทั้งน้ำหนักเข้ม น้ำหนักกลางและบางลายจะเป็นน้ำหนักที่อ่อนที่สุด นะคะ นักเรียนเอามาใช้ นักเรียนจะสังเกตภาพนี้ชัดเจนนะคะ ภาพที่เป็นพื้นด้านล่างกับภาพที่เป็น background นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าภาพนี้นะคะ มีน้ำหนัก background เป็น horizontal line ก็คือเส้นตรงแนวนอนอย่างเดียว แต่น้ำหนักของเขานะคะ มีความเข้มและ มีความอ่อนทำให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และนักเรียนสังเกตภาชนะที่ใส่ผลไม้ อันนี้จะมีรูปทรงที่มีการดีไซน์นะคะ มี detail มีเรื่องของลวดลายสวยงามนะคะ ต่อมาค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ เกิดจากลายเส้นนะคะ ตามทัศนธาตุที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะนักเรียนดูนะคะ จากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างของการสร้าง background ไปแล้วนะคะ จากภาพต่างๆที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ทีนี้นักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วว่าเราจะใช้เรื่องของ ทัศนธาตุ นะคะ ในเรื่องของรูปร่าง รูปทรง เส้นสีน้ำหนัก นำมาใช้ในภาพนี้เกือบทั้งหมดนะคะ แม้แต่เรื่องจุดนักเรียนสังเกตนะคะ ภาพนี้พื้นล่างของเขาจะเป็นลักษณะของการใช้จุดมาประกอบด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ วันนี้ คุณครูหวังว่า นักเรียนจะสามารถวาดภาพนะคะ ตามที่เราได้เรียนไปแล้ว นะคะ และนำทัศนธาตุที่เราได้ศึกษาไปในคลิปการเรียนที่ผ่านมานำมาใช้ในงานนี้นะคะ นักเรียนคะ ถ้างานของเราเนี่ย จะเกิดความสวยงามและมีความชัดเจนในเรื่องของชนิดของผลไม้ นักเรียนสามารถใช้สีนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีสี นักเรียนใช้แค่ปากกาในการสร้างสรรค์ผลงานได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะระบาย คุณครูบอกแล้วว่าให้เราใช้ปากกาได้ ในการลงน้ำหนัก แต่ถ้าเรามีสีนะคะ นักเรียนจะเห็นภาพ นี้ตามตัวอย่างที่ครูให้นะคะ จะมีลักษณะของสีสันที่ตรงตาม ภาพผลไม้ ในชีวิตจริงนะคะ ในความเป็นจริง ดังตัวอย่าง เอาละคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ และอย่าลืมนะคะเด็กๆ คุณครูจะรอดูผลงานของนักเรียนที่ส่งมานะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ การระบาดของโควิดก็ยัง อยู่ในช่วงที่ อันตรายและหนักขึ้นทุกวันนะคะ อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพรวมทั้งครอบครัวของ ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปการเรียนการสอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพโดยใช้หลักทัศนธาตุในงานศิลปะ วาดภาพรูปผลไม้ พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามตามตัวอย่างที่คุณครูให้ดูในคลิปนะคะ คนละ1ภาพ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ก่อนส่งให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนคะเวลาทำงานนะคะ ให้นักเรียนทำตามขั้นตอนในการทำงาน ตามที่คุณครูได้ทำให้ดูในคลิปนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพรักษาตัวเอง ทั้งตัวเองและคนในครอบครัวนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนวิชาทัศนศิลป์ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ